มีน้ำปลาหวานสะเดา มันก็ทำคล้ายๆกันนั่นแหละ อืม อืม อร่อย ไม่กล้าจับมากเดี๋ยวมันจะ มันจะร่วง โอเค ยังไม่ได้กินผลไม้เลย เวลาของคุณหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครมีธุระอะไรก็จัดสรรได้นะคะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงเพราะว่าวันนี้จะขอขึ้นยาวนิดนึง ตั้งแต่ทีแรกที่เราบอกไว้นะคะ เราจะไม่พูดถึงเวลากันนะคะ ก็ดูดูดูตามความเหมาะสมนะคะ ใครมีธุระอะไรก็จัดการตามหน้าที่ได้นะคะ นี่นะคะ แอปเปิลแอปเปิลวันนี้มีแอปเปิลนะคะ ไม่มีมะละกอกล้วยส้ม เอ้ยมีมะละมีแอปเปิลกับกล้วยนะคะ มะละกอไม่มีนะคะ ส้มไม่มีนะคะ มันก็จะเป็นแล้วแต่บางวันนะคะ อืม กรอบๆเลยค่ะเนี่ย กรอบๆเลยนะคะ บอกว่าเวลาขึ้น เอาเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ เวลาเราขึ้นไลฟ์เราอย่า อย่าบอกว่าจะไปแล้วจะลงแล้วอะไรบ่อยมากนะคะ <laughs> บอกคนอื่นแต่ตัวเองก็ยังจะทำอยู่เนี่ย ลืมไง ลืมนะคะ เราก็จะเอาครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมงไปเลย ชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงไปเลย ชั่วโมงครึ่งก็ชั่วโมงครึ่งไปเลย สองชั่วโมงก็สองชั่วโมงไปเลย โอเคนะคะ เป็นที่เข้าใจหมานๆนะคะ หมานๆกันทุกคนนะคะ จัดการตามความเหมาะสมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ใครจะปอกเปลือกก็ได้นะคะ ไม่ปอกเปลือกก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่แอปเปิ้ลเนี่ยมันก็มีประโยชน์ เปลือกมันก็มีประโยชน์ แต่ว่าเก๋ไม่ชอบกินเปลือก เขาบอกเปลือกก็กินดีมีประโยชน์ แต่เก๋ไม่ชอบกินเปลือก <laughs> เนื่องจากฟันไม่ดี และอีกอย่างหนึ่งมันก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรนะ น้ำยาที่เคลือบไว้อะ เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> นั่นแหละเหตุผลหลัก เอออย่าบอกว่าทำไมไม่กินเปลือก เปลือกก็ดีนะมีประโยชน์ เราก็ไม่ชอบเปลือกไงเป็นคนไม่ชอบเปลือกเราก็ปอก อืม มันก็มีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษเหมือนกันทุกอย่าง นะคะกินมากไปก็อาจจะเป็นโทษกินน้อยไปก็ อาจจะไม่ได้ประโยชน์จาก จากผลไม้เลยอะไรเงี้ย นี่นะคะกินได้นะคะ อืม วันนี้มีแอปเปิ้ลมะม่วงกล้วย แอปเปิ้ลมะม่วงกล้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามใจวันนี้ขอตามใจ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนนิดนึงนะคะ Thank you so much นะคะ Hello my friend Good morning เอ้ย Good afternoon นะคะอาจบางบางประเทศอาจจะ morning ก็ได้นะคะหรือว่า evening นะคะ น้องดานอนแล้วมั้ง ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ Thank you so much I love you นะคะวันนี้ขอตามใจ เอฟ ซี ข้างบนนิดนึงนะคะ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนั่งอ่านคอมเมนต์ สักนิดนึงนะคะขอบคุณนะคะย่าเหลียวขอบคุณ พี่ปุ๊นะคะพี่ป้าปุ๊นะคะ ป้าปุ๊บอกขออนุญาต ออกไปหากาแฟสักแก้วอ๋อค่ะจ้าขอบคุณนะคะป้าปุ๊ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ